ครับผม พี่น้อง โอ้หังเบิ่มเลยพี่น้องนี่นะครับ หัวน้ำฉาบปูนพี่น้อง นะครับโอ้นี่น้ำผึ้งเดือน5คักๆเลยพี่น้อง ไอ้ยะ โอ้โหหังเบิ่มเลยพี่น้อง หัวน้ำฉาบปูนพี่น้องนะครับ จังซี่เขาเรียกว่า <laughs> น้ำผึ้งเดือน5พี่น้อง โอ้โหเนี่ยครับ ฉาบปูนเลยพี่น้องนี่สะสมมาพี่น้องนะมันก็ถือว่าแก่อยู่แต่ว่ายังพอได้กินโหมอยู่พี่น้อง สวัสดีครับพี่ๆน้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้อยู่หน้าไฟพี่น้องบ่แม่นมาใส่เบ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> แต่ว่ามาเบิ่งมิมที่เคยเจอไว้พี่น้อง ก็ไปเบิ่งว่ามิมช่วงนี้มันจะมีหัวน้ำบ่พี่น้องช่วงฤดูฝนเนี่ยพี่น้องเข้าฤดูฝนเนี่ยพี่น้องไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องไปครับ ไปครับพี่น้อง ไป กาน้ำเครื่องดื่มพร้อม ก็ว่าจะไปเบิ่งมิมที่เจอไว้แล้วพี่น้องแล้วก็เบิ่งหาบริเวณรอบๆพี่น้องว่าจะมีหรือบ่มีเนาะพี่น้องเนาะยังกอไผ่นี่ก็ เคยได้ทุกปีพี่น้องแต่ว่าปีนี้ บ่เห็นมีมาเกาะเลยพี่น้อง ปกติได้ทุกปีเลยกอไผ่ก่อนครับ นะฮะมันจะอยู่หน้าไฟอยู่หลังใต้ไฟนี่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหังมิมที่เขาเจอไว้พี่น้องนะครับ น้ำย่างยากนะพี่น้องเด้อ เนี่ยหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นต้องใส่รองเท้าบูทมาช่วงนี้พี่น้อง นะครับ เพราะว่าใส่รองเท้าผ้าใบมาบ่ได้เปียกแน่นอน ช่วงหน้าฝนจะลำบากอย่างหนึ่งก็ตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย นะฮะ นะนี่อยู่ใต้ไฟนะพี่น้องเด้อน้ำก็เลยแบบ คือไข่ลำธารไปเลยพี่น้อง มีหอยน้ำหลากมาครั้งที่แล้ว ลุ้นเบิ่งว่าจะมีหัวน้ำบ่ แต่ก่อนบางนี่กับผึ้งหลวงใหญ่เด้อพี่น้องนี่ปีที่แล้วครับ หังเบิ่มเลยอยู่นี่ ปีนี้บ่มาเกาะเลยพี่น้อง มิมกับผึ้งหายากพี่น้องปีนี้ ไปครับ ลุ้นนำกัน มีคนมาเอาหรือยัง <laughs> ว่าจะมาเอาแต่เมื่อวานเลยพี่น้อง พอดีฝนตกตกทุกมื้อเมื่อคืนก็ตกพี่น้อง โอ้ยังอยู่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับน้ำเต็มเลยพี่น้อง มองก็เต็มแล้วย่างไปบ่ได้แล้ว คุณนะครับพี่น้องนี่ดำๆปลายมือนี่พี่น้อง อยู่หางใหญ่อยู่พี่น้องไปครับ ไปลุ้นหัวน้ำครับพี่น้องว่าจะ มีหัวน้ำบ่ครับผม ดำๆเลยพี่น้อง กลางจอเลย ไปครับผม ไปครับพี่น้อง ใส่ธูป3ดอกเลยพี่น้องเนาะช่วงนี้ฝนฤดูฝนพี่น้อง <laughs> ประมาทบ่ได้พี่น้อง นี่ฮะอยู่ทางนี้พี่น้อง ต้องย่างผ่าน ลำธารเลยพี่น้องนี่ย่างยากพี่น้อง ปกติมิมเคยอยู่เกาะไผ่นี่ทุกปีเลยพี่น้องนี่เลย ได้ทุกปีปีนี้บ่เกาะแต่บ่ไปเกาะกิ่งพุ่นแทนพี่น้อง ไปครับ นี่นะพี่น้อง เมื่อเดือนก่อนนุ่มจากเราเป็นเอาจังหันมันก็ใหญ่มาอยู่นี่ นะโอ้หางอ่อนอยู่ดิพี่น้อง โอ้หัวหน้าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตัดเลยพี่น้องเด้อ โอ้ ตัดกิ่งเข้าไปกันครับ ครับพี่น้องหางกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย เยี่ยมหน้าฝนครับ หัวหน้าก็ตัวสุดยอดอยู่ได้พอได้อยู่ได้พี่น้อง ครับ ขออนุญาตตัดเลยพี่น้องเด้อถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับ ครับ หัวหน้าแจ่มๆ เอาควันเรื่อยๆเด้อพี่น้องจะประมาทเด้อขออนุญาตตัดครับผม ครับผม โอ้หัวน้ำสุดยอดอยู่เลยพี่น้องพุ่นนะครับ ว้าว เจียวๆครับพี่น้อง เดี๋ยวไทยเบิ่งชัดๆ โอ้ ยังเจียวเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ ว้าว ยอดครับพี่น้อง เนี่ยถือไว้กัน ว้าวหัวน้ำ เต็มอยู่พี่น้องกับปิดน้ำตาดูว่าอาจจะเบิ้ลใหญ่พี่น้อง โอ้เจียวครับ อย่าเจ็บครับ ปักถูกไอ้ควันบินเลยพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวมันก็บิเกาะที่เขาพี่น้อง ในอย่างเจียวเลยพี่น้องเลย โอ้หัวน้ำ อ่ะประเดิมหลังแรกยังงามเลยพี่น้องนางฟ้าเลยนี่ สุดยอด พี่น้อง หลังยังงาม <laughs> โอ้ยย่างกันยากเลยพี่น้องเลย <laughs> เสียจืนหมด นะครับมันบินเริ่มขึ้นไปเกาะ อยู่คือเก่าแล้ว เก็บประเดิมครับพี่น้อง ลองย่างเบิ้งบริเวณรอบๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะมาหรือว่ามาครับผม สุดยอด หนุ่มจากหลัดปัดทินกำลังแยกหัวน้ำหวานแรก ไอ้ลังออกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ หนุ่มจากหลัดปัดทินเอาจะก่อนนี่พี่น้อง หันมาที่ยางพันนี่ นี่พี่น้อง นี่อยู่ปลายมือนี่พี่น้องนี่ <laughs> เจออีกครั้งหนึ่งพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันเลยพี่น้องนี่ครับพี่น้อง เอาพี่น้องเอาเบิ้งครับพี่น้องว่าหัวหน้าจะเป็นไงนะคุณนะ มองผ่านไปเนี่ยหนุ่มจากหลัดปัดทินยางเบิ้งไปตะก่อพุ่นพี่น้อง <laughs> ที่เคยเจอ แต่ว่าเดือนก่อนเคยเอาอยู่นี่ครั้งหนึ่งกันเดี๋ยวพี่น้องใส่มันเป็นใหญ่ไปอยู่นี่พี่น้องอู้เพิ่งจะเห็นนี่พี่น้อง เอาพี่น้องเอาครับครั้งที่สองครับมัน ไปพี่น้อง ไปเบิ่งครั้งที่สองพี่น้อง เจอไกลๆกันเด้บ่ได้เบิ่ง โอ้มีห้อยอย่างก็ขึ้นห้อยคนขึ้นบ่นี่พี่น้อง <laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้หัวน้ำดีกันอยู่เด้อพี่น้อง โอ้หัวน้ำเต็มทุกพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ เอาขออนุญาตตัดครับพี่น้องนะครับ น้ำงามๆอยู่เด้อพี่น้องนะครับ หัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้คนนึกว่าฤดูฝนน้ำจะงามขนาดที่นี่พี่น้อง ขออนุญาตตัดนะครับพี่น้องเนาะ สุดยอด หนักหนักหนัก โอ้ ถูกบดแล้วพี่น้อง ธูปก็เบิดพอดีพี่น้อง <laughs> ธูปเหลือหน่อยเดียว คาเตลีลา โอ้ เจ๋วครับพี่น้อง โอ้ หัวน้ำสุดยอด นี่ครับพี่น้อง หัวน้ำ โอ้ เจ๋วอยู่พี่น้อง หัวน้ำเนี่ย ต้องหาต่อเลยพี่น้อง เจ๋วครับ ธูปใช่ไหม เดี๋ยว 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 อ้าว ค่อยๆ ลงพี่น้อง นี่ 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 หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ โอ้ย หัวน้ำ สุดยอด <laughs> เฮีย มันๆ พี่น้อง เจ๋วครับ นี่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สองรัง หวานๆ ยังแจ่มพี่น้องเอ้ย โอ้ หางงามๆ หัวน้ำเต็มเลยดีพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ ไปครับ หาต่อครับพี่น้อง ไปตรงสะอาด ว้าว ครับพี่น้อง หลังจากได้สองฮังหนึ่งแถวกอไผ่ของคุณพี่น้อง หนุ่มจักรพลัดถิ่นก็เจอฮังที่สามพี่น้อง นี่ฮะ ย่างมาในป่าฝั่งห้วย นี่ครับพี่น้อง โอ้ หัวน้ำงามอยู่ที่พี่น้องนี่ครับ เป็นมิ้ม ไข่มิ้มหอยโข่งพี่น้องนี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับผม ไปเอาครับ ฮังแตกพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นมิ้มโตผู้พี่น้อง <laughs> นี่ครับ ได้มาแค่นี้พี่น้อง หัวน้ำก้อนงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้ ก้อนอุ้มลุ่มๆ อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ หยดตึงๆ พี่น้อง ขออนุญาตเก็บนะครับพี่น้อง มันๆ ครับ หัวน้ำดีขนาดเลยพี่น้อง ขนาดฤดูฝนนี่นี่ สุดยอด เจ๋วครับหวาน บ่แพ้น้ำผึ้งเดือน5เลยครับ ครับได้อยู่เพิ่นไหนครับ <laughs> สุดยอดครับโอ้มันหยด ใส่ใบไม้มาพี่น้องนี่ครับ เฮ้ย นี่ครับพี่น้อง ฝุ่น อร่อย ทุกหยดมีค่าพี่น้อง สุดยอด น้อง เลาะมาน้ำห้วยแถวนี้พี่น้อง ทุกปีพี่น้องนี่ก่อนี่ก็ทุกปีพี่น้อง ช่วงเดือน4เดือน5มาอยู่มาเดือน6มาอยู่พี่น้องนะครับเดือน6เดือน7นะครับ คนนะฮะตรงนิ้วสี่พี่น้องหางเบิ่มเลยพี่น้องนี่ โอ้นะครับ ปาด โอ้ไปเบิ่งหัวน้ำพี่น้องหัวน้ำกันนั่นเด้อพี่น้อง หอยฉาบปูนเด้อ สงจะหางแกอยู่พี่น้องหรือจังไดนี่ไปครับผมเอาครับ ครับพี่น้อง โอ้ยหางมันเริ่มเลยพี่น้องเฮ้ยนะครับ หัวน้ำฉาบปูนพี่น้อง นะครับโอ้นี่น้ำผึ้งเดือน5คักๆเลยพี่น้องนี่ ไอ้ยะ โอ้โหหางมันเริ่มเลยพี่น้องเฮ้ย โอ้ขออนุญาตตัดด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ปีนขึ้นมาก็จะขึ้นมาได้พี่น้องเจาะขึ้นมาได้ อยู่ไม้ไผ่ท่อนเดียวนี่พี่น้องนี่ ไปครับผมขออนุญาตตัดครับว้าวพี่น้องเบิ้งพี่น้อง โอ้ มิมเดือน6เดือน7พี่น้องเอ้ยเขาฤดูฝน หัวน้ำฉาบปูนพี่น้องนะครับ จังซี่เขาเรียกว่า <laughs> น้ำผึ้งเดือน5พี่น้อง โอ้โหเนี่ยครับ ฉาบปูนเลยพี่น้องนี่สะสมมาพี่น้องนะหังก็ถือว่าแกอยู่แต่ว่ายังพอได้กินโตมอยู่พี่น้องว้าวโอ้โห เจียวอีหลีครับพี่น้อง ยอดนี่ โอ้โห เต็มเลยพี่น้องหัวน้ำ นี่ฮะ แต่สี่หลังเลยพี่น้องว้าว โอ้โหสุดยอด มาครับผมขออนุญาตเก็บครับ ครับพี่น้องหลังเบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งหัวน้ำพี่น้องเกือบเท่าไอ้ขวดโคกลิตรเลยพี่น้องเอ้ยมันเพิ่งเดือน6เดือน7พี่น้องอู้สุดยอดเลยพี่น้องครับ ป๊าดหัวน้ำ สุดยอดอีหลีครับ ฉาบปูนพี่น้องนี่นี่แหละมีน้ำผึ้งสะสมเดือน5มาพี่น้องนี่ครับนี่ขนาดฝนตกทุกมือได้พี่น้องนี่ โอ้สุดยอดครับผม เจ้าครับ ย่างมา <laughs> ริมห้วยน้อยหนึ่งก็เจอเราครั้งหนึ่งพี่น้องครั้งก็บ่ใหญ่เดี๋ยวเป็นตั้งหัวน้ำอุ่มอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ นะฮะ เห็นบ่พี่น้องมันมืดๆเลยเมื่อกี้ก็มองไม่เห็นดอกย่างผ่านด้วยกัน นี่นะฮะ ครับผมเดี๋ยวขึ้นไปเอานะพี่น้องเนาะ ว่าจะขึ้นได้บ่ มันก็โอ้เขาขึ้นได้พี่น้อง ลองปีนงาไผ่ตรงนี้พี่น้องเราจองเอานะพี่น้องเนาะไม่รู้จะเอาได้บ่ ไปครับผม เดี๋ยวเราพี่น้อง <laughs> นี่ฮะครั้งหนึ่งพี่น้องครั้งที่อะไรล่ะ1 2 3 4 5หลังที่5แล้วพี่น้องโอ้จำไม่ได้นี่ครับ โอ้ <laughs> หักกิ่งไปเลยครับกิ่งมันกรอบๆพี่น้องเอ้ยโอ้อยู่ในกระตามเครือตามไม้พี่น้องก็แบกไปได้นะครับโอ้หัวน้ำเต็มๆเลยพี่น้อง แปลกใจพี่น้องนุ่มจากเราตัวนี้มัน มีหัวน้ำเรื่องไหนพี่น้องเอ้ย โอ้เจียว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  โอ้หัวน้ำเต็มเลยพี่น้องเอ้ยปิดตาเลยครับ ยอด <laughs> โอ้ ไปครับพี่น้องหาต่อครับ ย่างไปย่างมาพี่น้องเจอพี่น้อง ว่าเอ๊ะมันคบเพิงคบไฟอย่างวะพี่น้องโอ้เพิ่นมาเอาเพิงพี่น้องนี่ฮะ นี่ครับต้นนี้พี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่หอยควันเพิ่นมาเอาเพิงพี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายแต่พี่น้องบ่ได้มาเห็นนะพี่น้องเนาะ มาอยู่แต่หึงเลยพี่น้องนี่ นมจากรัฐพระทินช่องเดือน5นมจากซีนหาก็ยังมาเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องก็บ่เห็น โอ้ นี่ฮะ น่าจะเอาบ่ทันโดนเลยพี่น้องนี่ นะครับมีคบไฟอยู่ 2-3 อัน โอ้ไปครับพี่น้องหามิมต่อครับ ครับผม ไม้หลังไฟนี่พี่น้อง นี่หาไปนะพี่น้องก็ได้มาหาหลังแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับ ได้บักบิ๊กมิมมาหลังหนึ่งเหลือกำลังงามๆเลยพี่น้องเนี่ยพี่หัวน้ำแจ่มๆนั่นเลยพี่น้องเลย คนนึกว่าหัวน้ำแจ่มขนาดนี้พี่น้องฤดูนี่พี่น้อง เดี๋ยวนุ่มจะรับไปเทงจะไปเบิ้งไม้อื่นก่อนนะพี่น้องเนาะประมาณนี้หาเบิ้งเบิดเราก็ได้หาหังพี่น้อง แต่ก็เราไปเบิ้งข้างหน้าต่อไปนะพี่น้องเนาะว่าจะ มีอีกบ่แต่ก็เห็นไปอย่างหนึ่งทั้งพูดนะพี่น้องไม่รู้ว่าจะทันได้ไปเพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยพี่น้องนะครับ ฝนก็จะตกต้องแต่ตกเดียวพี่น้องไปครับผมลองไปหาเบิ้งครับ